โรงเรียนอนุบาลสุขประเสริฐ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ระดับชั้นเตรียมอนุบาล หน่วยที่ ห้า ตัวฉัน เรื่องกิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลป์ มารู้จักกับคุณครูของเด็กๆกันเลยค่ะ
Hand, head, eye and forehead, stomach, leg, chin, chest, our bodies. Hand, head, eye and forehead, stomach, leg, chin, chest, our bodies. How many fingers? Your left hand. How many fingers? Your right hand. One, two, three, four, and five. Hand, head, eye and forehead, stomach, leg, chin, chest, our bodies. Hand, head, eye and forehead, stomach, leg, chin, chest, our bodies. How many fingers? Your left hand. How many fingers? Your right hand. One, two, three, four, and five. Hand, head, eye and forehead, stomach, leg, chin, chest, our bodies. Hand, head, eye and forehead, stomach, leg, chin, chest, our bodies. How many fingers? Your left hand. How many fingers? Your right hand. One, two, three, four, and five. Hand, head, eye and forehead, stomach, leg, chin, chest, our bodies. Hand, head, eye and forehead, stomach, leg, chin, chest, our bodies. How many fingers? Your left hand. How many fingers? Your right hand. One, two, three, four, and five.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแอนค่ะ
ครูอ้อยค่ะ
เรามาเจอกันวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องตัวฉัน วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม คุณครูก็มีท่าบริหารกล้ามนิ้วมือ มาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
เรามาเริ่มจากท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ มือขวา โอเค แบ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  มือซ้ายนะคะ โอเค แบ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  ต่อไปทำสองข้างพร้อมกันนะคะ โอเค แบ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  ต่อไปท่าที่สองมือขวานะคะ ชี้ แบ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  ต่อไปมือซ้ายนะคะ ชี้ แบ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  ต่อไปสองข้างพร้อมกันนะคะ ชี้ แบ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 
เด็กๆก็ได้บริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กัน นั้นเราไปทำกันเลยนะคะ
กิจกรรมสร้างสรรค์
เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์วันนี้ของเราจะมีดินน้ำมันนะคะ และแผ่นรองดินน้ำมันนะคะ แผ่นรองดินน้ำมันเอาไว้ไม่ให้โต๊ะของเราเปื้อนนะคะ ลูก เวลาเราจะปั้นดินน้ำมันเราจะต้องมีแผ่นรองแบบนี้นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะปั้นนะคะเด็กๆ เด็กๆจะต้อง ขยำดินน้ำมันก่อนนะคะ เพราะดินน้ำมัน มันยังแข็งอยู่นะคะ เราจะต้องขยำแบบนี้นะคะลูก ให้มันนิ่มนะคะ เพื่อง่ายเวลาเราจะปั้นเป็นรูปต่างๆนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ เห็นไหม มันก็เหมือนการบริหารมืออย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็ ขยำอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เมื่อเราขยำดินน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะมาปั้นกันนะคะ วันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆ มาปั้นเป็น ผลไม้ นะคะ ผลไม้ที่ครูแอนชอบนะคะ เป็นมังคุดค่ะ มังคุดสีอะไรนะ สีม่วงนี่นะคะ แต่เด็กๆจะปั้นเป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เด็กๆชอบนะคะ เช่นสีส้มอย่างนี้นะคะ เด็กๆก็อาจจะปั้นเป็นส้มนะคะ หรือสีเหลือง เด็กๆก็อาจจะทำเป็นกล้วยก็ได้นะคะ สีเขียวก็จะเป็นมะม่วงก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ แต่วันนี้ครูแอนจะทำ มังคุดค่ะ คุณครูก็จะเริ่มจากดินน้ำมันสีม่วงนะคะ เพราะมังคุดเป็นสีม่วงนะคะ คุณครูก็จะคลึงคลึงแบบนี้นะคะ ปั้นปั้นปั้นให้เป็น ทรงกลมแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่ เราก็จะได้ดินน้ำมันทรงกลมแบบนี้นะคะ สีม่วงนะคะ และต่อไป ครูแอนก็จะเอาดินน้ำมันสีเขียวนะคะ มาปั้นเป็น ทรงกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ ปั้นตามคุณครูไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ปั้นเป็น ขั้ว ขั้วของมังคุดนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ปั้นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ลูกก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะ อ่า จากนั้น อันกลมๆเล็กๆที่เราปั้นนะคะ แล้วก็เอามาติด ที่ มังคุดสีม่วงของเราแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ เอาดินน้ำมัน อีกอันหนึ่งนะคะ ที่เราปั้น เป็นทรงยาวๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม อ่า เราก็จะได้มังคุดแล้วนะคะ อ่า เด็กๆก็ใส่อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะ ไม่ยากใช่ไหมคะ นี่ ได้หรือเปล่าคะ เด็กๆทำได้ไหม ไหน นี่เห็นไหมคะ ของคุณครูเสร็จแล้ว มังคุดของคุณครู ของเด็กๆ เสร็จหรือยังคะ ใครเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวยไหม สวยไหมคะ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ Hello kids สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกล่าวทักทายกันก่อนนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ Put your hands together. Put your hands together. ฉันพนมมือนะคะ แล้วพูดว่า Hello Hello Very good. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ Today is Tuesday. Tuesday Tuesday วันอังคาร วันอังคารสีชมพูนะคะเด็กๆ สีชมพูภาษาอังกฤษคือ pink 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 สีชมพูนะคะ เอ๊ะ วันนี้นะคะ teacher มีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วย เด็กๆลองดูสิคะว่า คืออะไรนะเด็กๆดูนะคะ นี่คือดินน้ำมันนะคะเด็กๆ ดินน้ำมันภาษาอังกฤษออกเสียงว่า plasticine plasticine ดินน้ำมัน เด็กๆอาจจะเคยได้ยิน หรือคุ้นเคยกับคำว่า Play-Doh หรือแป้งโดนั่นเองนะคะ แป้งโดก็มีลักษณะคล้ายดินน้ำมันเหมือนกัน มีใครเคยเล่นไหมคะ ไหนเด็กๆคนไหนเคยเล่น Raise your hand. โอ้โห แล้วจะมีอีกอันหนึ่งที่มีลักษณะคล้าย plasticine หรือดินน้ำมันเลยนั่นก็คือ clay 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 คือดินปั้นนะคะ เด็กๆไหนใครเคยเล่น ยกมือขึ้นมาค่ะ Raise your hand. แล้วเด็กๆคนไหนเคยเล่นดินน้ำมันบ้างคะ Raise your hand.
โอ้โห เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการเล่นดินน้ำมันกันเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ plasticine pick up your plasticine แล้วให้เด็กๆ squeeze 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 แปลว่า บีบนั่นเองนะคะอ่าบีบขยำขยำดินน้ำมันเลย squeeze squeeze หลังจากนั้นให้เด็กๆ ปั้นดินน้ำมันนะคะ ปั้นภาษาอังกฤษคือ roll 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 อ่าพูดตาม teacher นะคะ roll roll ปั้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์ไปสามคำ คำว่าดินน้ำมัน plasticine บีบ squeeze และปั้น roll นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.
เราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับเราซืออีกแล้วนะคะ วันนี้คำศัพท์ที่เราซือจะมาสอนคือคำว่าปั้นดินน้ำมันค่ะ เวลาเด็กๆ ปั้นดินน้ำมันเด็กๆ ก็ต้องใช้มือของตัวเองถูกไหมคะ用你的手คราวนี้ใช้มือของตัวเองปั้นดินน้ำมัน เราเรียกว่า เนียเหนียนถู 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 ดังนั้นคำว่าเนียเหนียนถูก็คือการปั้นดินน้ำมันนั่นเองค่ะ อย่าลืมเอากลับไปทบทวนนะคะ แล้วเจอกับเราซื้ออาทิตย์หน้า บ๊ายบาย ใจเจียน
คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ให้เด็กๆช่วยพี่โต เลือกภาพเด็กปั้นดินน้ำมัน โดยใช้สีที่ชอบขีดทับภาพ ให้ผู้ปกครองและเด็กๆช่วยกันแต่งตัวให้เด็กหญิงฟ้า พร้อมตกแต่งให้สวยงาม เด็กๆอย่าลืมนำใบงานมาให้คุณครูด้วยนะคะ
วันนี้เด็กๆก็สนุกกับการปั้นดินน้ำมันกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย